สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมหนึ่งรณพรนะครับกับรายการ The Spirit of Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ครับเรามาอยู่กันที่ย่านใจกลางทองหล่อนะครับ อย่างที่รู้กัน The Spirit of Thailand จะพาคุณผู้ชมไปอยู่ที่ร้านที่เป็นฮอตสปอตต่างๆนะครับ มีอาหารดี ดีไซน์เด่น เครื่องดื่มเก๋ ทุกที่ที่มีที่แบบนั้นนะครับ The Spirit of Thailand เราจะไปเยี่ยมคุณครับ และตอนนี้ครับอย่างที่บอกอยู่กลางทองหล่อนะครับ เรามาอยู่กันที่ ร้าน Bottoms Up นะครับ เป็นร้านที่ผมคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปคุยกันข้างในเลยนะครับ กับเจ้าของร้าน สวัสดีครับคุณปิง สวัสดีครับคุณปิง
สวัสดีครับทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้สวัสดีครับ
คุณปิง อ๋อ สวัสดีครับคุณปิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยผมก็แบบมันดู
โอ้โหหนึ่ง
ก็ไม่คล้ายนะ
ร้านมันมีรูปเยอะครับ
อ๋อฮะ นี่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Bottoms Up นะครับ และเจ้าของคุณปิงนี่เองนะครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบ
สวัสดีครับผม
คุณปิงครับ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติ Spirit of Thailand
ยินดีครับยินดีเลย
มาที่ Bottoms Up แห่งนี้ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ปกติ Spirit of Thailand ของเราเนี่ย เวลามาเนี่ย เราก็ต้องมาคุยเรื่องคอนเซปต์ของร้าน
ครับ
แต่ Bottoms Up เนี่ย เปิดมานานละ
ครับ
ต้องขอถามก่อนเดิมเนี่ยคอนเซปต์มันเป็นยังไง
จริงๆเนี่ยคอนเซปต์ร้านเนี่ยเกิดจาก เราต้องการเอารวมความ art นะครับแล้วก็รวมความหลากหลายให้กับร้าน
อ่าฮะ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยร้านเนี่ยก็จะมีเต็มไปด้วยอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลายประเภทมากๆนะครับ
บอกว่าอาหารและเครื่องดื่มที่นี่น่าสนใจแล้วแต่อย่างหนึ่งครับที่ก่อนที่เราจะเข้ามาแล้วเจออาหารและเครื่องดื่มเนี่ย ดีไซน์ รูปแบบของภายในร้านครับบอนชอบมาก มันมีความเป็นมายังไงครับ
จริงๆเราอย่างที่ผมจบสถาปนิกมานะครับเราก็ได้ผ่านด้านของด้าน
ครับ
art มาตลอด
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยภายในร้านเนี่ยเราก็เลยเอาความเป็นเอาเป็นงาน artist นะครับงาน painting sculpture interior design เนี่ย
อ่าฮะ อ่า
มาผสมผสานกับการดื่มทาน
ทำเองเลยหรือเปล่าวาดเองเลยไหม
มีทีมวาดครับแต่ว่ารูปภาพเนี่ยเราก็ออกแบบกันในทีมงานก็ออกแบบว่าโซนไหนบ้างที่ออกเป็นอารมณ์ไหนเพราะว่าแต่ละโซนไม่เหมือนกัน
มีทีมวาดด้วย อ่า อ่าฮะ
นะครับบรรยากาศที่ออกมาเวลาคนมานั่ง
ครับ
ก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าคอนเซปต์จริงๆคืออยากให้ลูกค้าเนี่ยมานั่งได้ตั้งแต่อายุเด็กๆเลย
อืม อ่า
จนโต 60 ก็ยังมานั่งได้
อ่า
นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยแบ่งโซนไว้หลากหลายอารมณ์ จริงๆที่นี่มีตอนนี้มีทั้งหมด 5 โซนนะครับเมื่อก่อนมี
ห้าโซน
4 ตอนนี้มี 5 แล้ว
มีห้าแล้วโอ้โห
ครับ ก็โซนที่ 1 ก็จะเป็น outdoor chill นะครับก็จะเป็นโซนที่แบบชอบนั่งชิลๆสบาย
ครับ
outdoor
ด้านหน้าเลยป่ะที่ติดถนนเลยอ่า
ใช่แล้วได้ดูรถผ่านไปผ่านมานะครับมีหนุ่มๆสาวๆสวยๆนะครับ
ครับ โอเคโอ้ผมชอบมากเลยครับมันเหมาะกับผมมากเลยฮะ
นะครับ นะโซนที่2นะครับโซนที่ 2 ก็จะเป็นartist bar นะ
Artist Bar
ก็จะเป็น main bar ขนาดใหญ่นะครับมีบาร์เทนเดอร์ระดับเทพๆมาทำให้
ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชิมตรงนั้นอ่า
ใช่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับคุณมานั่งอยู่ในยุโรปอะครับเข้าไปในบาร์นั่งหน้าบาร์
ครับ อ่า
แล้วก็มาดูเขาทำค็อกเทล
ค็อกเทล
มารินเบียร์นะครับประมาณนั้นส่วนที่
อ่า
3 ก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ครับนี่
โซนไวน์นะครับ wine station ก็จะเป็นโซนที่เป็นมานั่งจิบไวน์ชิลๆหรือว่า
ครับ อืม
มาคุยงานพาครอบครัวมาโซนนี้ก็จะเสียงไม่ดังมากนะครับใช่
อ่าฮะ ครับตู้เตอร์ไวน์มี shelf ไวน์อะไร
เรามีไวน์ให้เลือกเยอะมากนะครับ 8,000 กว่าขวด
โอ้ 8,000 กว่าขวด
ใช่แล้วต้องมาลองครับมีอยู่ตั้ง
กินดี
300 กว่า label นะ
อันนี้คือโซนที่3แล้วโซนที่ 4
3ครับแล้วก็โซนที่4เนี่ยก็จะเป็น band นะครับเป็น
live band
ดีใช่เป็น live band นะครับอันนี้ก็จะเป็นมันๆละปาร์ตี้สนุกสนุกลูกค้าก็อยากนั่งโซนไหนก็อันนี้ถึงบอกเลือกได้เลยนะครับสนุกสนุก
อ่า อ่าอ่าฮะ
ส่วนโซนสุดท้ายนะครับโซนสุดท้ายก็จะเป็นห้อง
ครับ
The Tap ก็เป็นชิลๆเป็น indoor outdoor นะครับเหมือนนั่ง
ครับ อ่า
outdoor บรรยากาศชิลๆแต่ว่ามีแอร์ให้
อ๋อโอเค
จะได้ไม่ร้อน
เอาละครับผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่เราจะเริ่มคุยเรื่องอาหารแล้วนะครับเพราะท้องผมก็เริ่มร้องอีกแล้ว
ครับ
นะฮะงั้นก็ให้คุณปิงช่วยแนะนำหน่อยแล้วกันครับสำหรับอาหาร
ได้ครับก็เดี๋ยวผมจะพาเชฟก๊อตนะครับ
ฮะ
แล้วก็ให้เขาแนะนำอาหารด้วยเลย
เชฟก๊อต
ใช่ครับเป็น
จักรพันธ์อาบคอนบุรี
เชฟมือใหม่ไฟแรงนะครับ
อ๋อเชฟมือใหม่ไฟแรงโอเคฮะได้งั้นก็เดี๋ยวเราเชิญทางไหนดีครับให้คุณตีนพาไปเลยโอเคครับ
ใช่แล้ว แต่ทางนี้เลยครับทางนี้เลย